ก่อนที่ท่านจะเข้าชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไปที่ทางโหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอีสานส้มแข่ว
เออ
แล้วกินกินนะ
ว้าวอยากกินหยังล่ะ
ต้มไก่
ต้มไก่บ่ต้มไก่ใส่แจ่วดำเนาะ
เบ็ด
แจ่วดำหยัง ดำเชียงคาน
ดำเชียงคาน
<laughs> บ่ มามา เคยกินไป
ก็กินนะ
แซ่บอยู่มันบ่
แซ่บหลาย
เนาะ มันเฮ็ดมาแซ่บเนาะแจ่วเนาะมันบ่
เบ็ด
โอ้ยดีสุดยอดเด้ผลิตภัณฑ์ใหม่ แจ่วดำเชียงคานของฝากจากเมืองเลยเนาะ
เบ็ด
โอ้สวัสดีพี่น้องกันเนาะ เอาสวัสดีพี่น้องฟ้องไปกันนะเปิดหัวคลิปกันนะ สวัสดีครับพี่น้องครับ เอาเรา
สวัสดีครับพี่น้องกองไป
มาพบปะกับ
อีสานส้มแข่ว
มื้อนี้เฮาสิมา
เฮ็ด ต้มไก่ครับ
ต้มไก่ใส่ ใส่แจ่วดำเชียงคาน
เสื้อแก้วดำเชียงคานครับ
เดี๋ยวเฮาไปเมืองวัตถุดิบ
ครับ
กับวิธีการทำเลยนะครับผม
ครับ
วัตถุดิบกันเลยนะครับ
มาเบิ่งกันวัตถุดิบกันเลยเด้อครับ ข่า ตะไคร้ หอมรวม มะเขือเขือ ขามเปลือก บักพริก แก้วดำเสี่ยง ก็เดียว ก็ แก้วเดียว แก้ว แก้วดำเสี่ยงข้าน เนี่ยไก่ ไปปรุงกันเลยนะครับ
บ่ต้องสต็อป
วันนี้เราสิใส่เด้อครับใส่ข่าลงไปก่อนนะครับ ตะไคร้ครับใส่ลงไปเลยครับ ต่อไป บักบักขามเปลือก ก็บักพริก <laughs> บักพริกลงไปน้ำ แบบนี้นี่บักเคี้ยเคี้ยครับลงใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปครับ ต่อไปก็ใส่ แก้วดำครับ เสี่ยงข้านครับ ใส่ใส่แก้วดำเสี่ยงข้านครับ แซ่บ สุดยอด อร่อยดี น้ำมีรสชาติ ปรุงใส่เสร็จแล้วเด้อครับ ไปก็ใส่เนื้อลงไปเด้อครับใส่เนื้อไก่ ต่อไปใส่แล้วเด้อครับ ห้องก็สิอัน ห้องก็สิปรุงแล้วครับ ใส่ผงชูรสครับลงไปหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำปลา สองช้อนนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ลงไก่เขาเสร็จแล้วนะครับ
เอามากิน
เขามากินกันนะครับ
แจ่วดำเชียงคานครับ
แก้วดำเชียงคานครับ
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาอีกคือเก่าครับพี่น้อง
เอฟ ซี เขาฝากมาให้คือเก่าครับพี่น้อง
อันแนวแจ่วดำเชียงคานครับผม
นะครับ
เอา เสร็จแล้วต้มไก่ชิมกันนะ แซ่บบ่ กับผักแก้มหลากหลายนะครับหลายอย่างผักปูยาบักเขือพ่วง บักแตงมัง เป็นไง แซ่บ เอา ที่ไม่น้ำเนื้อเด้อบัด
ต้องกินบักพริกว่าหัน
เดี๋ยว บักพริกบ่เผ็ดแห้งบักพริกเพิ่นแซ่บ พริกเพิ่นบ่เผ็ดแห้ง แซ่บแห้งเนาะ เอาเขาใส่น้ำบ่ บ่เข้าบ่ เอากินสดกินบัน เป็นไง
แซ่บ
แซ่บ
สุดยอดครับ
สุดยอดเนาะ มึงเด้อ เนาะ ไก่ต้ม ไก่ต้มแจ่วดำเชียงคาน
กระยุก
อืม เป็นไง เอา กัดเลย เด็ดขนาด ปักแพ้วครับ มาเลยพี่น้อง ต้มไก่ ต้มไก่แจ่วดำเชียงคาน กินแต่เสียบแห้งเนาะ สมอยากอยู่ตัวละ สดแก้วเนี่ย สดแก้วพี่น้อง
เผ็ด
เผ็ดบ่
มันเผ็ด ไม่อยากเจ้าอันนี้มันเผ็ด
มาพี่น้อง อยู่หาดสะแบบครับ หาดเรื่องซื้อของอำเภอทากันทั่วครับ เออเลี้ยงตากู ต้มไก่ มามา อีสานสมแขว มามา เขาจะก่อนย่ำย่างเพิ่นมาแลนออกกำลังกายครับ
แซ่บปะ
แซ่บขนาด
ใครว่าว่าเห็นมั้ง
แซ่บขนาดครับ ปูญา
ผักยังผักปูญา
ครับ
อืม
ต้มไหน ครับบ่
สุดยอด
จับน้ำเจียวมันบ่
เดี๋ยวก็ได้ก็แจ้
จับน้ำเจียวเลยเนาะ สุดยอดเลย อร่อยมาก อร่อยปะ ลูกโป่รู้อร่อย เป็นยังอีบัม เด็ดขนาดเนาะ
เราออกกล้องเดี๋ยวไปกินน้ำก็เดี๋ยวน้
น้ำ แต่
ำน้ำไม่ใช่
น้ำบ่เดียวมาก
อืม
แซ่บๆกันครับ หาเด็กก็มี ยามแลงก็สิมีคนลงมาเล่นครับอยู่หาดแต่แบบคนมาเล่นออกกำลังกาย นั่งลง
ครับ
แซ่บน้ำหยัง แซ่บน้ำเจียว
โอ้
อืมเงียลงคุณครับ เอาปิดคลิปเอาปิดคลิป ไว้เฝ้า เสียกเสียกตัวนี้มันเป็นกดปิดคลิปไปนี่ เอาสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากด้วย อย่าลืมกดแชร์กด subscribe
อยากกดไลค์
กดยังก็
กดแชร์กด
กด
subscribe
ให้กับอีสานส้มแข่วนะครับแล้วก็ บ่าวอาร์ตนะครับ กับน้องอาร์ต อย่าลืมนะพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์ครับถูกใจกดแชร์ครับ กับอีสานส้มแข่วครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ